น่าจะเกิดอาการจุกค่ะเบื้องต้นเนี่ยทางตำรวจสภ.หนองหานค่ะได้มีการมอบร่างลุงหน่อยให้กับญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาเป็นที่เรียบร้อยค่ะ
มา เอาสายบัวนะครับ
สนับสนุนโดยยูโรช็อกโกพายพายนุ่มๆ อร่อยชุ่มช็อกโกแลต
สวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีพี่ไข่มุก สวัสดีพี่กริ้งนะครับ
ค่ะ
ผ่านวัย 18 ฝนมากี่สิบปีแล้ว
ไม่เท่าไหร่เลยแต่ของพี่ต้นน่าจะนานอยู่นะ
ก็พอๆกัน
พอจำได้ไหม
ยังพอจำได้ผ่านมานิดหน่อย
ได้นะคะ
ค่ะ
นะฮะวัย 18 ฝนหลายคนจะต้องผ่านอยู่แล้วนะครับ และผ่านมาด้วยความราบรื่น หรือผ่านมาด้วยความเจ็บปวดรวดร้าวใจ ทุกคนต้องผ่านวัยนี้ เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ร้ายๆวัยรุ่นฝั่งธนคนโหด โหดขนาดไหนสองกลุ่มโกรธกัน โกรธกันเพราะอะไรฝั่งหนึ่งเนี่ยมาตามแฟนอีกฝั่งหนึ่งเป็นเจ้าบ้าน เป็นเจ้าถิ่น เป็นเจ้าที่ พออีกฝั่งหนึ่งมาตรงนี้อ้าวมาได้ไงอะ
ทำไม
ไม่ขออนุญาตเรา
โอ๊ยเดี๋ยว เข้าการที่จะไปเขตไหนบ้านไหนต้องขออนุญาตเจ้าถิ่นเหรอคะ
วัยรุ่นเจ้าถิ่น จากนั้นเนี่ยกลายเป็นว่ารอบนี้วัยรุ่นวัดสิงห์ดุจริงโหดจังคว้ามีดไล่กระซวกวัยรุ่นซอยกำนันแม้น
โอ้
แสนดุดันแทงสนั่นหวั่นไหวตายคาที่ฮะ
ไปดีๆญาติกันทั้งบางนั่นแหละ
โอ้
ก็ต้นตระกูลมาพี่น้องกันทั้งนั้นทำไมถึงได้มาใช้ความรุนแรงกันแบบนี้แล้วแน่นอนค่ะว่าพอมีผู้เสียชีวิตเนี่ยฝั่งของผู้ที่สูญเสีย ญาติพ่อแม่พี่น้องไม่มีใครทำใจได้กับเหตุการณ์แบบนี้หรอกค่ะ
ไม่รู้ว่าในยุคสมัยนี้เยาวชนเขาโตกันไวหรือว่ามีดอาวุธปืนผาหน้าไม้มันหาง่ายกันแน่อีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะเกิดขึ้นที่กรุงเทพมหานครเช่นเดียวกันนะคะมี3หนุ่มยังเป็นเยาวชนอยู่เลยรวมตัวกันอยากจะเป็นโจเจ้าถิ่นทำตัวคุมอพาร์ตเมนต์ค่ะคุณผู้ชมห้องข้างๆเดินผ่านเอาตัวประกบปุ๊บอีกคนนึงเอาปืนจ่อหัวไถเงินผู้พักอาศัยค่ะ
แปลกใจแล้ว
ทำไมลูกเป็นแบบ
ไม่แปลกใจเลย
เข้าใจเลยอ่ะ
เพราะมันอย่างนี้นี่เองมันโตมาแบบนี้มันโตมาจากซากศพอ่ะ มันก็เลยกลายเป็นโตมาด้วยความเป็นซากศพ
ค่ะ
วันนี้คือวันของ18ฝนวันของโจจริงๆนอกจากไอ้โจวัดสิงห์ยังเจอไอ้โจสามหน่อนี่อีกต่างหากฮะโตขึ้นมาหน่อยพอโตขึ้นมาหน่อยก็ใช่ว่าจะมีวุฒิภาวะรอบนี้3หนุ่ม3มุม3เมา3มึนเมาและทะเลาะกันเองแต่ว่ารอบนี้เมาทะเลาะกันเองคือ2รุม1อึ้งฮะอึ้งเพราะอะไรเพราะหลังจากที่รุมทำร้ายมีพลเมืองดีจะพยายามช่วยเหลือไอ้นี่ห้าวใส่พลเมืองดีอ้างว่านี่รู้จักไหมรู้จักใครบาสสวนหลวง
เดือดร้อนพี่ต้น
อ๋อใช่ไม่ดี
ตามพื้นมีฝุ่นแลบลิ้นแผลบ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 เข้าไป
มันเหมือนตัวอะไรนะคุณ
ไม่มันจะดี
อ๋อเหรอคะ
แบบนี้คนจะส่งเสริม
มีประโยชน์เหรอ
เป็นประโยชน์
นะ
มีประโยชน์กว่า
สังคม
มีประโยชน์กว่าถ้าเกิดว่าเมาแล้วก็พากันเดินเก็บขยะชิ้นไหนหล่นพื้นเอาลิ้นเลียขึ้นมาเนี่ยคนจะปรบมือให้ชื่นชมดื่มอีกไหมจะซื้อให้
อืม
พื้นมันจะได้สะอาดไงแต่พอเมาแล้วเรื้อนขนาดนี้จริงๆเจ้าหน้าที่ก็เข้าจัดการได้นะคะมันดูอันตรายเหมือนกันนะ
ค่ะ
บุคคลอันตรายใช่ไหมฮะ
เนี่ย เกิดพลเมืองดีเขาแบบเป็นพี่ผู้หญิงแต่มีน้ำใจอยากจะช่วยอ่ะเอาจริงเป็นพี่กิ้งเจอเหตุการณ์นี้ก็คิดว่าอยากช่วยเหมือนกันนะ
ผมว่า
แต่เราก็ไม่กล้าเข้าไป
ไม่คุ้มอ่ะ
หลับกลางอากาศเลยนะดู
อ่ะ
ก็ใช่อะดีแล้วไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรกับเราบ้างนะคะคุณผู้ชม
ความบ้าคลั่งของเขาอ่ะ
อืม
อ่ะจบจากเรื่องนี้ไปแหมเมื่อกี้ได้ยินพี่ต้นพูดคำว่าหลับกลางอากาศเดี๋ยวพามาดูหน่อยคุณผู้ชมไอ้คำว่าหลับกลางอากาศเนี่ยมันเกิดขึ้นกับเด็กชายวัย13แล้วคนที่ก่อเหตุเป็นลูกนายทหารซะด้วยค่ะครั้งนี้นะคะทางฝั่งผู้เสียหายเขามาร้องเรียนกับทางเพจดังบอกว่ากลัวใจว่าคำว่าลูกนายทหารจะทำให้คดีนี้มันไม่คืบหน้าค่ะ บอกคุณพ่อคุณแม่ให้เข้มข้นมากกว่านี้คือถ้าคุณพ่อเป็นทหารจริงๆเนี่ยคุณพ่อคุมคนได้กี่กองร้อยล่ะ
อืม อืม
มีคนมีลูกน้องในสังกัดคุมได้ตั้งมากมายแต่กับลูกชายวัยมัธยมคุณพ่อคุมไม่ได้เนี่ยอันนี้ก็ต้องพิจารณาแล้วนะคะส่วนทางโรงเรียนก็จะบอกว่าอย่าทุกคนเงียบอย่าเปิดเผยต้องปิดข่าวเปิดเถอะค่ะเปิดออกมาตรงไหนเป็นปัญหาที่โรงเรียนแก้ไม่ได้สังคมหรือว่ากระทรวงจะได้ช่วยกันแก้ไขค่ะ
อืม ไม่ว่าจะใหญ่โตมาจากไหนทุกคนก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายนะคะถ้าอยากดูจากภาพนี้มันก็เหมือนการทำร้ายร่างกายแบบชัดเจน
อันนี้คือแบบผู้ใหญ่เลยอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะไปกำแพงเพชรกันหน่อยใครจะไปคิดค่ะคุณผู้ชมไข่เจียวฟองเดียวถึงกับยิงกันตายแล้วคนที่ยิงกันเนี่ยเป็นเครือญาติกันด้วยเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามค่ะ
ไอ้ที่บอกว่าไม่ทำกับข้าวให้แม่กินนี่มันเป็นยังไงเรื่องจริงปะ คือเราก็เป็นห่วงแม่เหรอหรือยังไง
สวัสดีครับคุณ
นี่คือเสียงที่อาจทำให้คุณไม่เหลืออะไรเลย
อะไรนะ
เสียงจากมิจฉาชีพทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ ให้คุณโอนเงินหลอกเอาเงินของคุณไปหมดจนคุณไม่เหลืออะไรเลย
หยุดอย่าเชื่อก่อนตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพรายต่อไปเบอร์แปลกหลอกคุยตัดสายทิ้งลิงก์ไม่กดให้เงินในบัญชีของคุณปลอดภัยมากขึ้นแนะนำเลือกเปิดใช้โหมด MyMo Secure Plus
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
กัปตันแนทชวนน้องต้านทุจริตตอนทุจริตในการทำสอบปรับตกทุกวิชา สวัสดีครับ ถ้าพี่แน็กจะถามน้องๆว่า เคยแอบทุจริตตอนสอบกันบ้างไหมคำตอบที่ได้ คงมีทั้งที่ทำเป็นประจำทั้งที่เคยทำบ้าง และไม่เคยทำเลย การทุจริตสอบก็มีทั้งจดโพยลงบนตัว จดโพยลงในกระดาษ หรือไม้บรรทัดอย่างลบ บางทีก็ส่งสัญญาณให้กัน หนักที่สุดก็ส่งข้อสอบให้เพื่อนตอบเลยก็มี อันนี้ต้องบอกว่าไม่ดีเลยนะครับ การลอกข้อสอบ การทุจริตในห้องสอบ การโกงสอบ ไม่ว่าจะวิธีการใด ถ้าโดนครูจับได้ นอกจากจะถูกปรับตกทุกวิชาแล้ว มันยังแสดงถึงความไม่ซื่อสัตย์สุจริต ซึ่งจะส่งผลเสียต่อตัวเราในอนาคตได้นะครับ เลิกทุจริต แล้วหันมาตั้งใจเรียน ถ้าไม่เข้าใจก็ถามเพื่อน ถามครู พี่แน็กรับรองว่าน้องๆต้องสอบผ่านอย่างแน่นอนครับ สังคมจะดีได้ ต้องเริ่มต้นที่ตัวเรา We are strong ไม่ทำ ไม่ทน ไม่เฉย รวมไทยต้านโกง สนับสนุนโดยกองทุนปปช.
ปตท.สผ.มุ่งมั่นสร้างความมั่นคงทางพลังงาน เพื่อเป็นพลังให้ทุกพลังฝัน
เป็นพลังของพลัง
ตรงนี้มีความหวัง
ของพลัง
ให้ชีวิตมีความหมาย
ที่มั่นคงไม่หวั่นไหว
มุ่งเพื่อท้าทาย
เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ เพื่อฝันของเรา
40 ปี ปตท.สผ.
เอกสิทธิ์เฉพาะ S26 Go 3
ยาดมตราไผ่คู่ งานยุ่งหัวฟูไผ่คู่ดีกว่า อากาศร้อนฉ่าถามหาไผ่คู่ ทำใจร่มๆและดมไผ่คู่ คนสวยมีไว้ดู ไผ่คู่มีไว้ดม ยาดมตราไผ่คู่
เมจิกฟาร์มเฟรชเอ้าทำจากน้ำมะพร้าวสด
เมจิกฟาร์มเฟรชน้ำมะพร้าวหอมอร่อย สดชื่น
กินได้กลิ่น ช่วยจัดการกลิ่นปากต้องดาลี่ Double Action มีดาลี่มินสกัดเข้มข้น ช่วยลดแบคทีเรีย 99%ปากหอมทันที ต้องดาลี่ Double Action ใช้เลย
โลตัส กรอบ อร่อย ทุกที่ ทุกซอง โลตัส
เคยลองทุกอย่างที่ว่าดี แต่ผมก็ยังขาดหลุดร่วงเยอะอยู่ จนได้ใช้แชมพูไบโอเวทก็เห็นผลค่ะ
เพราะไบโอเวทสกัดจากสมุนไพรถึง 7 ชนิด
ช่วยลดผมขาดหลุดร่วงทำให้ผมดูแข็งแรง นุ่ม สวย
แชมพูไบโอเวทช่วยลดผมขาดหลุดร่วง
ชอบอะมาม่าโอเครสทงคตสึ โบ ทั้งเหม็นทั้งเหนอะคุมผมไว้ก่อน
ไม่ต้อง เพราะโบใช้ Rejoice แชมพูคู่ครีมนวด ช่วยฟื้นบำรุงให้ผมหอมนาน นุ่ม ลื่น ถึง 48 ชั่วโมง ด้วย Rejoice 3 in 1
แอลลี่ดื่มดีมอลแล้วไปลอง ลองดู ลองปะประลอง ลองไปเรื่อย
เรื่อย
มีให้ลองอีกเยอะดีมอลมีประโยชน์ พร้อมให้ลอง
อร่อยคำติดคำจนรำคาญ ขอใช้ฟันปลอมให้พร้อมก่อน
ลดปัญหากวนใจด้วยครีมติดฟันปลอม Polident Max Hold and Seal ใหม่ ติดแน่นนาน 12 ชั่วโมง ลดเศษอาหารติดใต้ฐานฟันปลอมได้ 5 เท่า
กล้าเคี้ยวกล้ากิน
ผู้แท้ฟันปลอมเลือก Polident
ป๋องนี้อร่อยตรงสเปคเนสกาแฟกระป๋องไซอาราบิก้าและโรบัสต้า
หอมกลมกล่อม
อร่อยตรงสเปค ลองเลย
เม็ดอมไมบาซินซิงค์พลัสมี zinc วิตามินซีและโคคิวเทนมี zinc ลูทีนและ bilberry extract
zinc ไปกับไบรท์
ใช้ไมบาซิน OTC มินยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ฉันเชื่อในความมุ่งมั่นของเขา Hi-Q 1 Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติก เอกสิทธิ์เฉพาะและมีวิตามิน B12 เพราะความตั้งใจจะพาเขาไปได้ไกลกว่า Hi-Q 1 Plus Super Gold
เสิร์ฟความสุขจัดใหญ่มาให้คุณได้ช็อปบ้านและสวนแฟร์ Shopping Week ทั้งเฟอร์นิเจอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้า ต้นไม้ และวัสดุก่อสร้าง ของจริง จัดจริง วันที่ 21-29 มิถุนายนนี้ บ้านและสวนแฟร์ Impact เมืองทองธานี
เมจิกฟาร์มเฟรชเอ้าทำจากน้ำมะพร้าวสด
เมจิกฟาร์มเฟรชน้ำมะพร้าวหอมอร่อย สดชื่น
โอเคครับ
เมื่อทีมงานชอบแล้ว แต่น้องเขา
ขออีก10 take ได้ไหมคะ
พอแล้ว
ก็มันอาบเพลินนะคะ
เพราะสบู่โอเคเฮอร์เบิลช่วยบำรุงผิวสวย ฟองเยอะ ฟองนุ่มฟู ให้คุณอาบน้ำได้อย่างเพลิดเพลิน สบู่โอเคเฮอร์เบิลอาบเพลินช่วยบำรุงผิวสวย
โลตัส กรอบ อร่อย ทุกที่ ทุกซองโลตัส
ล้างจานสะอาดแค่ผิว พอเหรอ ใหม่ไลปอนเอฟ Extra Hygienic ด้วย 3 พลังทำความสะอาดจากธรรมชาติ ช่วยขจัดคราบ 99.99%
ไม่ต้องล้างซ้ำ
ไลปอนเอฟสูตรใหม่ Extra Hygienic
นี่สมอง
ไม่เล่นแล้วเหรอ เอนฟาโกร Gentle Care สูตรใหม่ที่มี PHP โปรตีนนมที่ผ่านการย่อยบางส่วน สูตรที่ดีกว่าสูตรเดิม ผสมใยอาหาร 2 ชนิด
happy
สูตรใหม่ เอนฟาโกร Gentle Care
ความสมบูรณ์แบบแบบญี่ปุ่น ไม่ใช่แค่ดีไซน์ แต่ยังใส่ใจในทุก detail โตชิบะ Japan Origin craft ที่ดีไซน์ ใส่ใจทุก detail
ซองนี้จอยได้ทุก gen เล เลฉลองครบรอบ 30 ปี แค่สแกนหน้าซอง สุ่ม character และสะสมให้ครบก็แลกของรางวัลสุด cute ฟรี วันนี้ถึง 15 สิงหาคมนี้
กินน้อยเสี่ยงขาดสารอาหารนะครับ
อยากไปดูดอกไม้แล้ว
วัยนี้เรื่องกินเนี่ยยากแต่เรื่องเที่ยวไม่มีถอย
คุณยายจะไปจริงเหรอ
ไปนู่นแล้ว
ตามมาแล้ว
ใส่ใจตัวเองและเสริมด้วยใหม่ Ensure Go Advance Pro มี YBG และสังกะสี สังกะสีมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกันพร้อม HMB
สวยจัง
คุณยายสวยกว่า
วัยเก๋าเราภูมิใจชัวร์ ใหม่ Ensure Go Advance Pro
ป๋องนี้อร่อยตรงสเปค เนสกาแฟกระป๋องใส่อาราบิก้าและโรบัสต้า
หอมกลมกล่อม
อร่อยตรงสเปค ลองเลย
สนับสนุนโดยข้าวเกรียบ PR Big Bag อร่อยเข้มเต็มซอง เริ่มต้นตรงจุดผลผลิตตรงใจ ปุ๋ยตรามงกุฎ รู้ด้วยอาปาเช่ มีเม็ดอมสมุนไพรรสมะขามป้อม
สะเทือนใจนะคะเพราะว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันเกิดมาจากลูกชายของบ้านหนึ่งที่ก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวอะไรมาเห็นอีกทีก็เอ๊ะทำไมแม่ได้กินแต่ไข่เจียวนี่ทอดไข่เจียวอีกแล้วพี่สะใภ้ทอดไข่เจียวอีกแล้วไข่เจียวอีกแล้วแม่ได้กินแต่ไข่เจียวเหรอโมโหพี่สะใภ้สุดท้ายเอาปืนไปยิงเขาตายทั้งที่ความเป็นจริงแล้วตัวลูกชายคนนี้เนี่ยถ้าอยู่บ้านทุกวันอยู่บ้านทุกมื้อจะรู้ว่าลูกสะใภ้ไม่ได้ทำแต่ไข่เจียวแต่เขาเห็นแต่ว่าพี่สะใภ้กลับมาทีไรเจียวไข่ทุกทีโมโหไข่เจียวก็เลยกลายเป็นว่ายิงพี่สะใภ้ตายคาบ้านเลยค่ะ
ค่ะ
คนเข้าใจตรงกันนะคะผู้หญิงที่แต่งเข้าบ้านไปแล้วไม่ใช่คนใช้ค่ะ ไม่ได้เอาลูกสะใภ้เข้ามาเป็นคนใช้ทำงานบ้าน
ทำงาน
ทำกับข้าวซักผ้า
ไม่ใช่นะคะเราต้องเข้าใจกันใหม่เนาะไม่ใช่ว่าอ๋อเมียพี่เหรอทำกับข้าวสิ
มาทำให้แม่ดิประเคนแม่ดูแลแม่ดีๆสิเอาไม่ดีน้องจัดการให้ไอ้ยิงก็ไม่ถูก
ดูแลคนทั้งบ้านสิ นี่คือเหตุผลบางคนที่เขาแยกบ้านกันไปเนาะ
ค่ะใช่
กลายเป็นว่านี่เพราะความมีปืนติดตัว
ค่ะ
หากรอบนี้หากไม่มีปืนติดตัวเนี่ยการรัวเข้าไปเนี่ยเขาอาจจะไม่ถึงขั้นตายอาจจะโดนทำร้ายร่างกายก็ได้นะฮะเหตุการณ์นี้คือเหตุการณ์ร้ายๆขยับมาต่อที่หน้าจอทีวีขยับไปที่อุดรธานีมีหนุ่มอุดรชวนหลอนผวาคือบอกลาภรรยาแล้วจากนั้นผูกคอฆ่าตัวตายเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ง่ายๆครับน้อยใจเมีย
เขาก็อยู่กินทำกันมีเซียนนั่นแหละที่ไม่เคยเห็นเลยใจร้อนแล้วก็เมาไปยิงเขาแบบนั้นน่ะ
ค่ะแล้วคุณแม่ไม่เข้าข้างลูกชายนั่นหมายความว่าสะใภ้เนี่ยดูแลคุณแม่ดีนะไม่ได้ให้กินแค่ไข่เจียวอย่างเดียวนะคะคือตอนเกิดเหตุเนี่ยฟ้ายังมืดอยู่ในอาเซียเนี่ยโดนเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะนำตัวไปสอบปากคำแต่ว่าอ้อแออ้อแอพูดคุยไม่รู้เรื่องพอฟ้าสว่างขึ้นค่ะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะได้มีการพาตัวในอาเซียเนี่ยมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพพอหลังจากชี้จุดต่างๆภายในบ้านเสร็จแล้วอาเซียเห็นคุณพ่อค่ะรีบปรีเข้าไปหาพ่อจับมือแล้วก็ให้คำมั่นสัญญากับพ่อว่าออกมาจะทำกับข้าวให้เตี่ยกิน
ก็คุยกับคนทั่วไปตามปกติลูกสาวก็ช่วยยืนยันแล้วแต่ว่าพ่อไม่สนใจเลยนะคะส่วนตอนนี้เนี่ยสิ่งที่น่าเป็นกังวลอีกอย่างหนึ่งก็คือเจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปประเมินสภาวะจิตใจของน้องด้วยเพราะว่าตอนน้องบอกว่าน้องช็อกน้องตกใจไปเลยอ่ะแต่ก็ต้องพยายามตั้งสติเพื่อที่จะปกป้องคนในครอบครัวค่ะ
เป็นที่พึ่งให้กับครอบครัวได้จริงๆนะคะแบบนี้เอาไปดูอีกหนึ่งวินาทีชีวิตของหนึ่งสาวที่จังหวัดชัยนาทค่ะมีสาวคนหนึ่งถูกพบอยู่ในถังยางมะตอยร้อนๆเหนียวๆแล้วตัวเธอไม่สามารถออกมาได้จนกลายเป็นวินาทีชีวิตค่ะ
เกณฑ์ความน้อยใจแต่ละคนแต่ละรายไม่เท่ากันบางครั้งบางทีแบบเหมือนทะเลาะกันนิดเดียวอะถึงขั้นฆ่าตัวตายได้เหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์ร้ายๆเช่นเดียวกันฮะ
ค่ะ ดูเรื่องราวในครอบครัวกันบ้างค่ะคุณผู้ชมคือเข้าใจเรื่องของความรักนะคะแต่ว่าทีนี้ต้องรักอย่างมีขอบเขตอย่าหึงหวงจนขาดสติและสุดท้ายทำร้ายกันต่อหน้าลูกในบ้านเลย
มาก
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ดังมากงงมากด้วย
แชร์กันสนั่นโซเชียลเลยอะ
อยู่ดีตกถังยางมะตอยได้ไง
ลงไปได้ยังไงนะ
ใช่ฮะ
แล้วลงไปนั่งนิ่งอยู่แบบนั้นนะคะ
ครับ
แต่ว่าช่วยเอาไว้ได้แล้วเนาะ
เคราะห์ดี ที่ไม่ตายด้วยนะ
ถ้าไม่มีใครมาเห็นแล้วแข็งไปอย่างนั้นเลยแย่เลยนะคะคุณผู้ชมไปสมุทรปราการกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะเจอว่าคนที่เขากำลังใช้ชีวิตตามปกติแม้กำลังร้องเพลงอยู่ดีๆเจอเหตุการณ์แบบนี้เป็นใครก็ช็อกค่ะ
ฮะ